ตาม แม่เพิ่นบ่แม่นั่นเพิ่นสิอยู่นำไผเฮ้ยป้าบ่ได้เลี้ยงได้
สีใส่ขี้เหลือมปากบ่เหลียงนะ ปะลุงบ่เหลียงนะ
บ่เลี้ยง เลี้ยงน้องผิงคนเดียวก็ยังพอแห้งเดี๋ยวคืนคุยแต๋วเอ้ย พอสิใหญ่อีกเฮิงเติบอีดอก พอแม่จะได้ไปหาเงินได้
2-3 ปี
มา
ไปได้
โอนชื่อเป็นลูกป้า มอบมาเลย แม่โตถ้าเป็นแต่แม่ออกแต่ว่าทำกันต้องโอนมอบให้แล้วได้จึงรับ แต่ป้าเลี้ยงนะป้าต้องเอาเป็นลูกชายเลย แม่มีสิทธิ์ไปเยี่ยมไปยามได้แต่ว่าบ่มีสิทธิ์เอาคืน เอาว่าแต่เอา <laughs> เอาต้องจะได้ไปหาเงินละแต่ว่าต้องมอบเลย มอบให้เป็นลูกเลยเลย
ขันมีลูกหลายเถื่อเมื่อย
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ว่าตัวบ่ให้ตัวปฏิเสธบ่มีลูกแต่ก็ยังนับถือว่าเป็นลูกคือเก่าแต่ว่าขึ้นกับการนะบัดนี้
คือผู้ใหญ่แล้วเมื่อเราบ่มาสัก เราบ่ได้เลี้ยง
โอ้ทางลุงเฮ็ดหยังเด้นี่แม่นไผมาลืมโทรศัพท์ iPhone 5นี่
ใช่ป่ะ
ตากแดดไว้เชื่อมมาแล้วแบตนี่ <laughs> ทางลุงเฮ็ดหยังเด้คนกุ้มอยู่ ต้มไก่บ่
เอาไว้ เนี่ย
สบายดี
สบาย
เฮ็ดหยังอะนะ
ไอ้
จี
เนี่ยก็ หนังแห้ง
นางแห้ง นางควาย
เดี๋ยวหนังกระท่อง
เจ้านางขะท้องบ่บัดนี้ <laughs> เจ้านางขะท้องนะ
หนังกระท่องแล้ว ยังในงาบ่เป็นอะไรนะ แม่นบ่
แม่น ในงา มันติดอีกสักหน่อยก่อนเนาะ เพิ่นเอายางเอายังใช้พุ
แข็งเลย
ซื้อไว้แต่หึงก็ได้หนังนี่จนแห้ง
แม่นแล้ว
พอมันแห้งตั้งแต่อยู่น้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าที่เฮาซื้อไว้บ่ได้จีเครือ หนัง ทุบ หนังไฟ บ่ได้กินแต่เฮิงเติบบ่ได้นี่ อ๋อหิวยังมาให้เจ้านะ
หืม
ผู้มึงในลูก
โอ้
อีหยังนะฮัม
มาไม่ยังน่ะ
อีหยัง
เจ้ายังมาน่ะ ไหนเบิ่งฮะ เบิ่งฮะมีหยังอันนี้
อุ
อ๋อนี่เพิ่นว่า
้ย นี่นี่นี่
โอ
อุ้ย้
ตัวมีแต่ตัวแม่ซ้ำเพิ่นไปเอาใช้มานี่ บ่
ต้มมาจังไว
เจ้าไปเอาใช้มานี่
ฉี่จะแม่
ล้างก่อน
ไปล่างก่อนไปล่างก่อน
ล้างก่อนไป
เอาแม่น่ะ
แม่จะไปขุดกินนี่บ่
ฮะ
โอ้หรือว่าแม่จะไปขุดกินนี่
ซื้อบ่เด้อพุทธอัน
จากแม่เพิ่นดิ ขุดมาให้นี่นี่ดึงมาให้อันถือมาให้นี่นี่เพิ่นนะ เนาะ
ซื้อเมื่อวานในเช้าหัน
อืม
ไว้สิให้ปาก ไว้สิให้ปาก
นึกว่าไอ้นั่น
ไม่ให้สิใช้กินรสบ่ให้ป้าก็ป้าพอได้กินอยู่เอ้ยสอนคุดว่านี่ก็ย่างเผานี่เนาะ
นึกว่าไปพุทธใช่ไหม อย่างกับเพื่อนอย่างมันมันใจ
มันเป็นทาน
มันเป็นทานวะ
ทาง
มัน
ขั่วแล้วเพิ่นว่าแกะอะไรกับขั่ว
ใส่ขวดน้ำมันบ่
ขั่วใส่น้ำมัน
เป็นสันเจ็บหัว
ป้าแล้วเรามา
แม่น
เป็นสันเจ็บหัว ครัวเลยเจ็บหัว เอา เนี่ย
ขุดหนูไปขุดดิกับพวกสิได้ไปง่ายได้เนาะ
อืม
เสี่ยวไปขุด
เชี่ยวอะไร
เสี่ยวผู้ที่ตุยนั่นแหละ มาเช้าเอาไปขายวัน
มีเชี่ยวคนในบ้านนี่
อืมเจ้าผู้นั่นเด้
เสี่ยวบ่
เจอหลังนี้บ่
แม่นตูนผู้นึง
แมงตูนมือนึง
แล้วก็ เสี่ยว ตุย
ผู้ที่ตุ้ยนั่นน่ะเด้เฮือนเพิ่นอยู่บางหันนั่นนี่ก็
ติดวัดนี่แหละ แล้วก็ชิเย่
อืม
รุ่นน้อง
เชี่ยวไปป้าอะไร
เชื่อว่าเฮ็ดเวียกบ่
จะไปหาเรียกป้าเลยเชี่ยวพอดีแหละมีคนเอาละอนุกให้
อืม
เสี่ยวก็มีแต่ลูกอ่อนมัดเสี่ยว
ครับแล้วเนาะ
ไม่ต้องตื่นกันลูกอ่อน
เออ
กินปู
กินปู เอาก้อนให้แม่จี้ก่อน จี้ตัวแม่นะฮะจังขายอันมันคางเดี๋ยวลุงจี้นางก่อนเด้อ นางลงนางลงตะกู้ตะกู้ ตะกู้เออ
ปู
โอเค
ให้ลุงอันนึง
เอา
ให้ลุงอันนึงเอาไปให้ลุงอันนึง
มา ทำมาได้บ่ขอบใจเด้อ ไหน
ใส่ลูกเลยนั่ง
เพื่อน
นั่ง
จะควมอยู่เด้อันนี้วะ
กดปัด
ใครก็เรียกหมาน้อยอยู่เนาะ
เนาะ
เออ เรียกหมาน้อยยังบ่ได้จะความได้
อืม อยากกิน
กิน
อยากกินนะก่อนใจเย็นๆเด้อ
กินบ่นาง
ลุงกินเยอะ
กินบ่นาง
กินบ่
อยากกิน
เพิ่นบ่ได้มีรถคิวบ่มีบ่
บ่มี
คุณว่ามันต้นตัวนะ
ขุดแล้วบ่ไรขุดวันนี้
บ่ไรคุณเลย
เลย
เปิดซิงเลยบ่ไรนี่หัวใหญ่วะ
แกะตรงนี้
ไปแล้วบ่มาแล้วไปแล้วบ่
ไปละเป็นแน่ละ
อืมกลับบ้านแล้วแหละ
<laughs>
เบียร์มันได้ยินพอแรงแล้ว
กับบ้านเราบ่ได้
อืม
ฮะ
เรามาจอบเรามาจอบเมียหน่อยดิ
จับ
เออ
เรามาจอบเมียหน่อยแล้วเมื่อบ้านเราระบาดนี่
เมียหึงได้เนาะ
<laughs> ยามหนาวอยู่กันลนๆก็เนาะ
อืม
เอาสิเดี๋ยวแต่ป้าแน่บ่ได้ไปทางไหนสิเอ้ย
อืม
ไปไกลบ่ได้ป้าเอ้ยพิงบ่ได้
บ่ไปเล่นเฮือน
นี่ไป
บ่ไรวะ
เป็นยัง
ไปป่านนี่เซ็ตลงนี่
แม่เฒ่าบ่สบาย
แถวเรานะ
เลย
โอ้
โอ้ยมันบ่มีอันคีบลงหั่นน่ะ
แม่ของแม่เฒ่าเราอันบ่
ไม่เบิด
เลย
เอ้าเราบ่สำบายบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่สำบายแห้งบ่
เลย
เข้าจักมือก่อนเอ้ยเขามาสิเขาไปดินน้ำเน่น่ะพ่อไม้น้ำตีนเจ้าน่ะคีบสองอันน้ำเจ้านะ
ไม่ก็อึดเฮ้ย
ไม่ปิ้งได้แต่ว่าไม่ว่าไม่ปิ้ง
โอ้ไม่ปิ้งชิ้นเบิ่งเอาชิ้นออกก่อน
อ้าวต้องสิไปเอาซีดออกอีก
พอละได้
ได้แต่ไอ้คีบนี่ก็ได้แต่บอกออกก็จะ
อืม
ไปจับได้หามให้ได้กระปูนี่มือหันอุ้ย โมเมนเตนกระต่อแล้วเจ้านะ เบิ่งเอาไม้ลุงเคาะก่อน ขอนางก่อน เอาลุงอ่ะอีกเลย
เดี๋ยวการละ
อยากกินบ่ กินกระถาก่อนเด้อ มัวใหม่เลย
เดี๋ยวตัวนี้แล้วมันสิใหม่ก่อน หนูยังคีบเลย
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ ก็ไก่ไฟนี่อย่ามาพี่ไว้ อย่าใกล้ลุงไร แหมแหมนะฮะ
อยากกินกะติ
อยากกิน
กินกะใจเย็นๆเด้อ
ย่างมาไม่ใช่เอาถ้วย
ถือทั้งสากถือทั้งไม้ปีกมาให้เราโอ้โห
ลืมถ้วยเอ้า
เด้น่ะมีเดี๋ยวหน่อไม้เคาะนะสากเอาไว้รถสากมันสีดำเจ้า
นี่หรอ
หน่อไม้น่ะ เอา
นี่แหละเส้นนึงเลย
น้ำไม้ปีกกันไหม
ใหม่ก็ได้เจ้าบอก
ไม่วะนะ
นะ อ้าว
พี่ไม่ปิ้งพี่นี่
ตรงนี้มัน โตมันบ่มีอันนี้ กินนั่นเลย ที่บอก
กินคิว มาพี่มาพี่นั่งพี่มาพี่
ยังนี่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 อยู่นี่
มานั่งพี่มานั่งพี่
หือเอาเงี้ยนำ
อ้างเจ้า คนกำลังเฮียนเบ้า
นี่นี่นี่อยู่ดิ
ทีมน้องอีกตอนนั้น
ไม่ได้นี่
บอลเจ้าไล่อยู่ตอนนั้น
เห็นไหมนี่บ่
อ่ะถ้วย
แต่ มันเป็นท่านาท่านใช่กระคังนั่นตบกระปูให้สิใช่
บน
กินว่ากระปูสิ ฮะ
คิดเนี่ย
กิน พอสันสัตว์ว่าแน่ได้ตายแม่กิน
เป็นมาก็ได้ ที่เป็นครีม
ก็เก็บไว้กิน มาสิ
เอานะ
เอาได้ไปเอาท่านไปเอาจี้กระปูลูกตัว
ไปไปไป พอได้แล้ว โอเคก็ได้
นั่นแหละธาตุนั่นแหละได้ มีดด้วยสิมีบ่นี่ ถึง
ได้จุบกันเนี่ยไปขูดอยู่พูดเนาะ
นะยังมีอยู่ได้บางอย่างครับอันใช่อีกวะ ยังสองเส้นนะ สองหรือสามนี่แหละ เขี่ยวเด็ด
อ๋อได้ ทิมใช้รถได้ตอนไฟลุกเลย ได้ได้น้ำหลังจ้ะค่ะคีบเอารถนะ
ทุบเบิดเลยเนาะน่ะเบิดเลย
มันแห้งเลย
ที่แห้งใช่ไหม
หยุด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 บ่ให้บ่ให้แม่เฮ็ดให้อยู่ บ่ให้บ่ให้
เดี๋ยวไปเอานั่นขูดอีก ทุบมันสิเบิดได้
โอ้เอา
เด้ออย่างนั่งแม่ไปญาติหมองนั่ง
โอ้ยแม่
พี่ว่าเพิ่นเว้าสั่งอยู่ว่าเพิ่นให้อยากกินพี่ดอก หน้าตี เฮ้ย
แม่นางมีเช็ดนั่นน่ะ
เพิ่นจะว่าแม่นั่งของเพิ่นแน่เนาะ
เอ้าจะแม่ชิเช็ด
แต่แม่เพิ่นบ่แม่นั่นเพิ่นสิอยู่นำไผเฮ้ยป้าบ่ได้เลี้ยงได้
ชี้ใช้ขี้เหลือมป่าบ่เลี้ยงนะ
อืม
ป่าลุงบ่เลี้ยงนะ
บ่เลี้ยง เลี้ยงน้องผิงคนเดียวก็ยังพอแห้งเดี๋ยวคืนนี้คันไข้ให้อยากกินกระแลมให้จนชื่อ
มาจนตอนเช้ายังบ่จบ
ฝันได้ฝันว่าให้อยากกินกระแลม ให้เอื้อก อยากกินกระแลมอยากกินกระแลมบะหมูหยาดกระแลมเพิ่น หนีมือเลยเพราะยังแน่เลยว่าโตกระเตนนะ
เบิ่งตัวตินหลุด
ฮะ
มันบ่หลุด
กินรถ เป็นไง
มันจะง่ายเลย
อืม
ตินดุดไม่แต่กระปูพิการเพราะได้ว่าอยู่ <laughs> มาสีเนาะ
มีแต่ตัวเมย์ไปได้ตัวนั้น
นั่นเดือกเอาอะเดี๋ยวคุณวัดน้ำคู่ไม่ได้ตัวผู้ เออตัวนี้ค่ะกับแต้วนี่ข้างนั้นน้ำมือตัวนะ ไง จำออกมาแล้วก็เอากับเอา
เกลือใส่
เกลือใส่ตัวข้าวน้อยนี่โอ้ย
ได้เยอะ
แล้วแหละ สิหากินกันยากได้กระปูแม่ว่าอย่าเอามาฝากแม่ซะ
กินปู
อยากกินปู
อยากกินปู
ใจเย็นๆเด้อจะกินปูก็ได้
สีแดงยังออกได้กับปูไม่ใช่ออกมาแรงนี่
เอา ยังนั่นอยู่มันก็คำว่าเพิ่นนะมันก็สิเบิดแล้วนี่
จะทานก้นนะทิมจะก้อน
นี่น่ะมันเนาะ
ยามฮ้อนก็ชุบสินางแบบสิได้ติ
นี่ ก็ไปแล้วไป
เหือด
ปูลุง ปูลุงเอานั่งนั่ง
นั่งตะกุ
นั่งลง
เอานั่งเอา
อุ้ย
เออนั่งน้ำกัน
ตัวนี้ยังบ่ อีกก่อน
นั่งน้ำกัน
ลูกยายแต๋วเอ้ย พอสิใหญ่อีกเฮิงเติบอีดอก พอแม่จะได้ไปหาเงินได้
ไม่ใหญ่ก็ให้จักควมคนอีกจักหน่อยแหละ
ปีหน้าปี 2-3 ปีไปได้
มา โอนชื่อเป็นลูกป้า มอบมาเลย แม่โตถ้าเป็นแต่แม่ออกก็ว่าทำกันต้องโอนมอบให้แล้วได้จึงรับ นะป้าเลี้ยงนะป้าต้องเอาเป็นลูกชายเลย แม่มีสิทธิ์ไปเยี่ยมไปยามได้แต่ว่าบ่มีสิทธิ์เอาคืน เอาว่าแต่เอา <laughs> เอาตัวจะได้ไปหาเงินละแต่ว่าต้องมอบเลย มอบให้เป็นลูกเลยเลย
ฉันมีลูกไล่เถอะเมื่อย
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ว่าตัวบ่ให้ตัวปฏิเสธบ่มีลูกแต่ก็ยังนับถือว่าเป็นลูกคือเก่าแต่ว่าขึ้นกับกันนะบัดนี้
คือผู้ใหญ่ละเมื่อเราบ่มาสัก ของบ่ได้เลี้ยงกัน
เออนี่คือกันนะแม่มานี่
บัดช่วงวางนั่นน่ะเป็นยังจะคือจากมาเนาะ
เออมื้อนั้นมาคือตอนนั้นน่ะมาอย่างมื้อนั้น
อันนี้ใส่ได้แล้วบัด
พอเฒ่าเพิ่น ให้ว่าบ่ให้เล่นโทรศัพท์
เอาทั้งก้นมันลง
ตั้งก่อนบ่
ต้องออง
ทั้งห้องก้นมัน
ยังคงก็ใช่
หน้าทางล่าง
ได้ดอก
เอ้า เท่หมดละ
บางเด้อแตนต่อน้ำแพงเด้อตูบแม่เจ้ามีแต่แตน ลุงสิเอานางเข้าท้องบาดนี้ สิเสร็จนางเข้าท้อง ทุบทุบมาทุบมือตัวเองคือมือหนาโอ้ย ผู้สีเข้มใช่เบิ่งหนังเข้มนั่น
บ่ต้องสิแซ่บนะสมบัติ เดี๋ยวไปเอามีดขูดก่อนผ้าขูดก่อน
ขี้ไล่ได้สีชัยนี่
โอ้ย อยากกินปู
<laughs>
เอาเดี๋ยวให้ป้าเมื่อ
บอกไว้สีแล้ว
เอาไว้อันย่างให้ลูกกัน
ย่างสีแล้วป้าว่าได้กินอยู่ป้าเมื่อก็บ่ได้กิน
เพิ่นเฮ็ดน้ำปูเลยเนาะ นี่เพิ่นหากุด
เพิ่นตำแล้วเขียวหน้ามันได้ทอดคือไข่อันแต่
เฮ็ดน้ำปู จะกินปู
ไปไปลงไปขูดก่อน มีอยู่ไหนวะแต่
อยู่นั่น
มีเงินหลายบ่ เขาไปลักอะเออลักไปเงิน
เงินนะ
มาสิ มีเงินนะวะ
มีเงินล้านหนึงสิฝาก ฝากป้าหั่นแหละ บ่ฝากดอก
ฝากชื่อยัง อยากได้แบบไร ขนมแบบถุง 5,000 ถุงละ 2,000 สิบ่
ขนมเด็กน้อยหั่นแหละ
นมเด็กน้อย โอเค ป้าจัดให้แบบละ
ขนมเด็กน้อย
มาถืกใจแน่นอน
แน่นอน เรือก็เอาผักบัวผักหอมมาให้แน่
สิมีให้เดืออีกอยู่นะ <laughs> ผักบัวหอมไปไหน ผักบัวหอมเป็นหัวนะ
เป็นหัว จะบอกให้ซื้อมาขาย
ผักบัวหอมเป็นหัวนี่ ขายเป็นหัว ต้องเบิ่งก่อนเนาะ ขายแบบใด
เหลือบ่เหลือแล้วก็แล้ว
ผักบัวหอมนี่ป้าบ่ค่อยถนัด แต่ข้าวต้มขนมโอเคอยู่
เอาข้าวต้มขนมก็ได้
เออ ซื้อมาเบิ่งก่อนจักซี่ซะ 500,000 ก็เฮาก็เก็บไว้ให้กับตัวพร้อมเงิน บางทีเฮาลูกเป็นไข้เป็นหนาวเด้ค่ะ
ปูจะไปจังกิน
สิ สิเอ้ย สิ
นี่แม่ โดย นี่แม่ ใช้อันยังน่ะ นี่ ปู
ปู
ปูย่าง
เฮ้ย
ปูย่าง
กระปูย่าง มันกระปูย่าง <laughs> แม่ กระปูย่างแล้วว่ะ กระปูย่าง
นี่ เอามาให้พิงกี้เด้อ เด้อ
บ่ไว้สิใช้แล้ว พิงกี้น่ะบ่มักได้กระปู ใหม่บ่ได้แต่ไว้ไฟแห้ง
โอ้
กระปูแบบเผานะ กระปูรุ่นเผากระปู
เต้าก็ไปหมดละ
เคยมีหลายหน่วยอยู่
มีอยู่ รุ่นนี้มีสองหน่วย ให้แม่หน่วยหนึ่ง รุ่นนี้มีใส่ใหม่อันหนึ่ง
แม่ก็พออันเราถ้าพอเรายังไปเฮ็ดเวียกคือเก่าบ่
โดย ไป ใหญ่นี่มีสองหน่วย ยังหน่วยหนึ่งบ่ได้ใส่
ตัวนี้มันโอ้ยเฮ็ดดุ ตึ๊บ กอกใส่หัวเล็กน้อยกัน ตึ๊บ หยอกแล้วมันก็หยอกแล้ว
ป่าเด้อ
ปุ๊บ
ป่าเอามาหุงตำบ่ เพิ่มละหน่วยหนึ่ง
ยืดลานใกล้ๆ อันนี้เอาบักหลายลงหุง
อ้าว
มันบ่พอจะได้ตำได้
นึ่งปาด ปาดแล้วนึ่ง จำปนแซ่บ
ไปหนึ่งชุดสิใส่กินโดะ ป้า บ่มักเนาะสีละ แนวป้ามักนี่โอเค ป้าเอาเถอะ บ่เอา เมื่อบ่กิน บ่ได้กิน เพิ่นเอาให้ได้แต่เทื่องหงก็แทบบ่ได้กินเลย หมูหงสุกเนาะ ไข่อยู่ กินอยู่หมูหงสุก
ทานปลาหมดแล้วบ่
หืม
บ่เอาถ่านมาใส่
ถ่าน มี โตให้แล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นซื้อให้ ยังมีอยู่ เจ้าท่านให้ ไว้ โอ้ จะดีแท้วะ เนาะ สีละ ไว้หลังโลด มียังมีใช้อยู่ มันบ่มีก่อนสิขอ
สุกแล้วบ่ ยังเนาะ
ปาลงรถนะ เออ สุกแหละ
10 ตีนสองตา หาหัวบ่เห็น
หืม
ว่ากะปู
10 ตีน 10 ตีนสองหัว สองตา
10 ตีนสองตา หาหัวบ่เห็น คนเฒ่าลูกมักถาม เอ้า ข้อยสิถามเจ้า เจ้าตอบให้ถึก 10 ตีนสองตา หาหัวบ่เห็น เขาก็ว่ากะปู อ่ะ ถึก 1,000
<laughs> ก็ได้กะปูมันบ่มีหัวได้ มีแต่ตา
มีแต่ตา
เออ
อาย ไหม้แล้ว
ปะ ปะ ได้ละ ปะ
ไป ไป ไป
ไป แล้วก็ไว้แล้วกะปูเจ้าเลย หอยไว้ หอยไว้กะปู หอยไว้นี่ เจ้า พี่น้องนี่ เต็กตะปูนี่
ค้างไว้ก่อน
เออ ค้างไว้ได้ ไผไปมื้อหนึ่งได้น้ำคือบ่หลายปานใด
หลายอยู่ เป็นหม้อ
เออ แม่นได้น้ำกี่เนาะ
น้ำกะปู
ที่ว่าน้ำมันนั่นนะ กะปู ย่างกะปู เผาแล้วเว้นยาก เผาเอา
เผา
ไป เอาเกลือแล้วสิใส่เด้อ เอาเกลือมาเด้อ
มีสาดปู โอ้ย สาด
นั่งกันแล้ว นั่งอยู่เตียงรถเลยนี่ นั่งรถเลย
บ่ได้ซื้อสาด มีเงินก่อน
สาดคนเดียวตะกี้ติ ปูนอนนะบ่
บ่ เอาไปให้แม่สองอัน
เย็น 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 เป็นไร แซ่บบ่ มึงชิมดู คือจิขมแท้พอบ่
บ่ บ่แซ่บนะ บ่นัว
บ่นัวบ่ โอ้ย หยับปากกับของ
กินกับส้มผัก
เออ แจ่ว เออ แจ่วเอามานะ ของเอื้อย
แม่ซื้อมาหน่อย
เอาถุงยางหั่นเนาะ ข้าวเป็ดกับปลาดุก
กินตากแดดบ่
หืม มันมาแล้ว เห็นบ่หลับมันยังตากแดดอยู่ อาจารย์ได้ยัง บ่ได้
นักเยอะว่าบ่ได้
เก็บแน่กับปลาลูกเก็บเอาพี่ตี สิไปเก็บเอาน้ำฮูนะ
ปะ ปะ ปะเนาะ จะได้กินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้ป้าลุงเลย โดย โอ้ ทั้งลุงกับขุดหนังเข้มอยู่ ไปพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ สบายดีสิไซ โดย สบายดีลุง ไปแล้ว